ฝ่ายพระเจ้ากรุง ศรีอยุธยา เมื่อได้เมืองมอตมะแล้ว ก็ยกขึ้นไปณเมืองหงสาวดี ครั้นเห็นเมืองร้างอยู่ จึงรู้ว่าเจ้าเมืองตองอู พาพระเจ้าหงสาวดีไป ก็รีบเสด็จไปล้อมเมืองตองอู ขณะนั้นกองทัพไทยขาดเสบียงอาหาร เห็นจะทำการต่อไปก็คงไม่ตลอด จึงให้ล่าถอยทัพกลับมาจากตองอู แล้วก็ให้ กวาด ต้อนครัวรามัน เข้าไปในกรุงศรีอยุธยาครั้งนั้นก็มากนัก พระเจ้านันทกูครองราชสมบัติอยู่ในเมืองหงสาวดีมาสิบปี สิ้นพระชนอยู่ในเมืองตองอู ครั้งนั้นหัวเมืองมอญทั้งปวง ไม่ไปขึ้นแก่เมืองตองอู เข้าไปขึ้นแก่กรุงศรีอยุธยาโดยมาก พญาตองอูจึงแต่งเครื่องราชบรรณาการเข้าไปถวายพระเจ้ากรุงไทย ขอเป็นเมืองขึ้นสืบไป ครั้งนั้น รามันประเทศทั้งปวง ก็จึงไปขึ้นแก่กรุงศรีอยุธยาทั้งสิ้น ฝ่ายพระเจ้าอังวะ ก็ไม่ได้ลงมาเบียดเบียนหัวเมืองรามันทั้งปวง ด้วยเกรงอานุภาพของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา แต่ประเทศรามัน มาขึ้นอยู่กับกรุงศรีอยุธยาประมาณเจ็ดปี ขั้นภายหลัง กรุงศรีอยุธยาเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ พระเจ้าแผ่นดินซึ่งเป็นใหญ่ ในภายหลัง ก็เพิกเฉยซะ แล้วก็ มิได้ทรงระวังรามันประเทศ หัวเมืองมอญทั้งปวง ก็จึง ตั้งแข็งเมือง เป็นแผนกแผนกอยู่ตามลำพัง ไม่มีแผ่นดินใหญ่จะใหญ่กว่ากัน พอ มีฝรั่งกำปั่น นายเรือคนหนึ่ง ชื่อว่า กัปตัน หันชรา เป็นคนมีทรัพย์สมบัติมาก ก่อตึกค้าขายอยู่ณเมืองเสลียง หรือว่าเมืองสี่เหลี่ยม และฝรั่งนั้นก็มีสติปัญญามากรู้จักเอาใจของขุนนางราษฎรทั้งปวง ขณะนั้นเจ้าเมืองเสลียง ร้ายกาจนัก เบียดเบียนขุนนางเบียดเบียนราษฎรทั้งปวง ได้ความลำบาก กัปตัน หันชรา จึงคิดกันกับชาวเมืองทั้งปวง พร้อมใจกันเนรเทศขับไล่เจ้าเมืองเสรียงซะ แล้วขุนนาง และราษฎรทั้งปวงก็พากันยกกัปตันหันชราขึ้นเป็นใหญ่ในเมืองเสรียง แล้วพญาฝรั่งนั้น มิได้นับถือ พระพุทธศาสนา แต่เป็นผู้ช่วยดูแลรักษาพระเจดีย์ใหญ่ และอารามทั้งปวง ตามธรรมเนียมของพระเจ้าแผ่นดินแต่ก่อน ครั้งนั้นมีมหาเถระสององค์ และก็เจ้าอธิการองค์ พุทธะ และก็เจ้าอธิการ เตอ และเจ ได้ชักชวนชาวบ้านชาวเมืองทั้งปวงบำรุงพระพุทธศาสนา ซ่อม แปลง อาวาส และพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งปรักหักพัง และก็ชักชวนคนทั้งปวงไปบำเพ็ญทานรักษาศีลตามสติปัญญา พระพุทธศาสนาในประเทศนั้นจึงยังบริบูรณ์อยู่ และพระเจ้าแผ่นดินสามองค์ คือพระเจ้าฝรั่งมังโสดหนึ่งพระเจ้าฝรั่ง มังตรีหนึ่ง พระเจ้านันทกูหนึ่งได้เป็นใหญ่อยู่ในเมืองหงสาวดี และ พระเจ้าทอชุก ไตจี ก็เป็นพระเจ้าแผ่นดิน วงรามันแทรกเข้ามาปีหนึ่ง ตั้งแต่นั้น รามันประเทศทั้งปวง ก็ยังไปขึ้นแก่กรุงไทยได้เจ็ดปี ครั้นเมื่อเมืองมอญทั้งปวง ต่างเมืองต่างอยู่ตามลำพัง ส่วนเมืองทวาย ก็ตั้งแข็งเมืองอยู่บ้าง ไม่ได้มาขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา เพราะพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้ทรงเพิกเฉยซะ ไม่ได้ยกมาปราบปราม ให้อยู่ในอำนาจเหมือนอย่างแต่ก่อน และยังขึ้นแก่กรุงศรีอยุธยาแต่เมืองมริด เมืองตะนาวสองเมืองเท่านั้น เมื่อพญากัปตันหันตรา เจ้าเมืองเสรียง ก็เป็นอยู่ได้สิบสองปี แล้วครั้งนั้นพระเจ้าอังวะองค์หนึ่ง รามันทั้งหลายเรียกกันว่า ดาลนัน ทอกระเดิงมณิก หรือว่าอนอกะเพตลุน หรือพระเจ้ามหาธรรมราชา คำไทยก็ แปลว่า พระเจ้าปราสาททองกลดแก้ว เป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าฝรั่งมังตรี ครั้นรู้ว่าหัวเมืองมอญทั้งปวงไม่ปกติพร้อมเพรียงกัน จึงยกกองทัพลงมาปราบปรามได้เมืองมอญทั้งปวง ตลอดมาจนถึงเมืองทวาย แล้วก็ยังยกออกไปตีเมืองมริดตีเมืองตะนาวเจ้าเมืองมริด เจ้าเมืองตะนาวไม่เห็นกองทัพศรีอยุธยาออกมาช่วย ก็จึงยอมขึ้นแก่พระเจ้าอังวะ แล้วพระเจ้าอังวะก็ตรัสแก่ขุนนางพม่าขุนนางรามัน ให้เกณฑ์กันสร้างเมืองหงสาวดีขึ้น ให้คงดังเก่า แล้วพระเจ้าอังวะก็ยกทัพ กลับขึ้นไปเมืองอังวะ และขณะเมื่อพระเจ้าอังวะ ยกทัพ มาตีเมืองเสรียงนั้น พญากัปตันหันชรา เห็นว่าจะสู้พม่าไม่ได้ ก็เลยพาพวกพ้องลงเรือ กำปั่นลำใหญ่หนีไปณเมืองฝรั่ง ขณะนั้น พระเจ้าปราสาททอง กลดแก้วก็ลงมาปราบปราม ประเทศรามันทั้งปวงด้วย ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ได้ทราบข่าว ก็ยังตรัสปรึกษา ด้วยแสนเท้าพญาลาวทั้งปวงว่า บัดนี้พระเจ้าอังวะ ลงไปย่ำยีหูเมืองรามันทั้งปวงให้อยู่ในอำนาจสิ้น จนแต่เมืองมริดเมืองตะนาว ซึ่งขึ้นอยู่กับพระเจ้ากรุงศรีอยุธยานั้น พระเจ้าอังวะก็ตีได้ พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็เพิกเฉยเสียไม่ยกทัพไปช่วยป้องกันเมืองขึ้นของพระองค์ ถ้าแม้นเราจะยังคงขึ้นไป ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาอยู่ แม้พระเจ้าอังวะยกมาตี พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจะไม่ยอมมาช่วยแน่ พวกเราก็จะได้รับความลำบากไปมั่นคง จำเราต้องแต่งทูต นำเครื่องราชบรรณาการขึ้นไปถวายกับพระเจ้าอังวะ ขอเป็นเมืองขึ้น จึงจะพ้นอันตราย ท่านทั้งปวงจะเห็นเป็นประการใด แสนเท้าพญาลาวทั้งปวง ก็เห็นชอบด้วย พระเจ้าเชียงใหม่ก็จึงจัดเครื่องราชบรรณาการ มอบให้ราชทูต คุมขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าอังวะ พระเจ้าอังวะก็มีพระทัยยินดีนักและก็พระราชทานรางวัลให้แก่ทูตเป็นอันมาก ตั้งแต่นั้นมาเมืองเชียงใหม่เมืองลำพูน เมืองนครลำปางก็จึงไปขึ้นแก่เมืองอังวะ พระเจ้าปราสาททองกรดแก้ว ก็จัดให้พระราชวงศ์องค์หนึ่ง อยู่รักษาเมืองอังวะ แล้วก็พาพวกพ้องยกลงมาตั้งณเมืองหงสาวดี จึงตั้งพระราชบุตรชื่อว่า มังราย ตูปะ เป็นพระมหาอุปราชเมืองหงสาวดี พระเจ้าปราสาททองกรดแก้วก็จึงจัดรามัน เก้าสิบสองครอบครัว ถวายเป็น เจ้าพระเกศธาตุณที่เมืองร่างกุ้ง พระเจ้าปราสาททองกรดแก้วนั้นไม่ได้กลับขึ้นกับเมืองอังวะอีก เสด็จมาครองราชสมบัติอยู่ในเมืองหงสาวดี ไม่เสด็จไปอยู่ในเมืองด้วย ออกไปตั้งพระราชวังอยู่ณที่ ตำบล เกลละสะเก็บ แปลว่าสารเหตุ ดังนั้นชาวเมืองจึงเรียกว่า พระเจ้า เกราะสะเก็บ คำไทยบอกว่า พระเจ้าสวน ก็ได้ปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมปล่อยแปลงบูชาพระเจดีย์ร่างกุ้งไว้มากมาย ได้ครองราชสมบัติในเมืองอังวะสองปี ในหงสาวดี หกปี พระเจ้า เกาะสะเก็บก็สิ้นพระชน จึงพระราชโอรสของพระเจ้าเกาะสะเก็บ ชื่อว่า มังรายตูปะ ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินในวันศุกร์ จึงเสด็จเข้าไปอยู่ที่พระราชวังเก่าเมืองหงสาวดี ครองราชสมบัติอยู่ปีหนึ่งก็สิ้นพระชน ภายหลังเจ้าเมืองสะเทินเป็นเชื้อพระวงศ์แผ่นดินพม่า ได้เป็นเจ้าแผ่นดินในเมืองหงสาวดี และเวลาค่ำ เวลา นาฬิกาหนึ่งเกิดอัศจรรย์แผ่นดินไหว ฉัตรยอดพระเจดีย์ร่างกุ้ง หักตกลงไปทางทิศอาคเนย์ ภายหลังพระเจ้าแผ่นดินนั้นได้ยกขึ้นไป เป็นปกติดังเก่า พระเจ้าสะเทิมธรรมราชาก็กลับขึ้นไปครองราชย์ณเมืองอังวะ ได้สี่ปี ฉัตรยอดเจดีย์ร่างกุ้ง ก็หักตกลงมาอีก ครั้นพระเจ้าอังวะได้ทรงทราบ ก็ทรงพระวิตกว่าตามคำโบราณ บ้านเมืองจะเป็นสุข บ้านเมืองจะตกกลียุคทุกประเทศ หรืออะไร และบัดนี้เกิดเหตุใหญ่และฉัตรยอดมหาเจดีย์หักตกลงมาอยู่บ่อยๆซึ่งจำเราจะต้องทำกุศลให้ระงับเหตุร้ายนั้นซะก่อน ครั้น จากนั้น ก็บวชนาคครบหนึ่งพันรูป สำเร็จแล้ว ก็แผ่พระราชกุศล ซึ่ง มีทั่วสัตว์ทั้งปวง แล้วก็ได้ยกฉัตร ยอดพระเจดีย์ขึ้นไปไว้ดังเก่า พระยาสะเทิมธรรมราชา ครั้นเมื่อแรกได้ราชสมบัติในเมืองพระโคคือเมืองหงสาวดีนั้น พระเจ้าสะเทิมธรรมราชา ก็สิ้นพระชน อยู่ในเมืองอังวะ บุตรพระยาสะเทิมชื่อว่า นันตยะ บางทีก็เรียกว่านันทยะ ได้ราชสมบัติต่อมา ฉัตรยอดพระเจดีย์นั้น ก็ล่วงลงมาอีก ก็มีรับสั่งให้ ถอนฉัตรไปที่เมืองอังวะไปซ่อมแซมให้ดี แล้วค่อยเอามาปักไว้อย่างเก่า พวกกองทัพเมืองฮ่อ คือพวกเม่งจู ก็ยกลงมาตีเมืองอังวะ ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ก็กลัวว่ากองทัพเฮ่อ ได้เมืองอังวะแล้วจะยกลงมาตีเมืองเชียงใหม่ จึงให้ราชทูตไปขอ กองทัพของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาคือสมเด็จพระนารายณ์ในยุคนั้น พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็ได้จัดกองทัพขึ้นไปรักษาเมืองเชียงใหม่ ฝ่ายพระเจ้าอังวะ เมื่อกองทัพฮ่อมาติดอยู่ที่เมืองในครั้งนั้น ก็มีรับสั่ง มาถึงพม่าเป็นส่วนใหญ่ในเมืองรามันทั้งปวงให้เกณฑ์พวกรามันไปช่วยป้องกันเมืองอังวะ ครั้งนั้น พระราชวงศ์เจ้าอังวะองค์หนึ่ง ชื่อว่ามังนันทมิตร พระเจ้าสิริ นันทสุธรรมราชา ได้มาเป็นเจ้าเมืองมอตมะ จึงเกณฑ์พวกรามัน ขึ้นไปช่วยเมืองอังวะ และรามันทั้งปวง หลีกหนีไปซะมาก มังนันทมิตรจะไปตามจับมาได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็จึงเอาพวกรามันที่หนีทัพ ไปทั้งหลายนั้น เอ่อมาเข้าคอก ลอกซะด้วยเพลิง พวกขุนนางรามันทั้งปวงจึงชักชวนกันไปกบฏ นัดประชุมพร้อมกันแล้วก็จุดเพลิงเผาเมืองมอตมะขึ้น และก็ชวนกันจับ มังนันทมิตรเจ้าเมือง คุมตัวไว้อย่างมั่นคง แล้วก็พากันอพยพเข้าไปณกรุงศรีอยุธยา และเอาตัวมังนันทมิตรนั้นเข้าไปด้วย ฝ่ายกองทัพฮ่อ เมื่อมาถึงเมืองอังวะอยู่นั้นก็ขาดเสบียงอาหาร เลยเลิกทัพกลับไป ภายหลังพระเจ้านันตยะผู้เป็นเจ้าอังวะได้ทรงทราบว่า มอญเมืองมอตมะเป็นกบฏ ก็ทรงพระพิโรธนักจึงสั่งให้พระราชวงศ์องค์หนึ่งมีนามว่ามังสุราชา เป็นแม่ทัพ ยกตามไปจับมอญมาให้จงได้ มังสุราชาก็ยกกองทัพลงมาถึงเมืองมอตมะ แล้วก็รีบติดตามครัวมอญเข้าไปตั้งอยู่ที่ ปลายแดนเมืองกาญจนบุรี แล้วมีหนังสือเข้ามาถึงเจ้าเมืองกาญจนบุรี ให้เอาความไปแจ้งแก่เสนาบดีในกรุงศรีอยุธยา ว่าจะขอครัวมอญ คืนออกไป ครั้นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาคือสมเด็จพระนารายณ์ได้ทรงทราบ ก็ไม่ยอมส่งครัวมอญออกไป พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจึงเกณฑ์กองทัพ ให้เจ้าพระยาโกษาเสนาบดีก็คือ พระยา โกษาสิบตีเหล็ก เป็นแม่ทัพ ออกไปรบกับพวกพม่าณตำบลปลายด่าน เมืองกาญจนบุรี กองทัพพม่าต่อสู้ไม่ได้ ก็แตกไปหลายครั้ง มังสุราชาแม่ทัพ จึงปรึกษากัน กับ ติงจาโบ แล้วก็เมียนวุ่น ทั้งสองนี่เป็นทัพหน้า แล้วก็ล่าทัพกลับมาที่เมืองมอตมะ จัดการที่เมืองมอตมะให้ราบคาบแล้วก็ยกขึ้นไปเมืองอังวะ กราบทูลเหตุนั้นให้พระเจ้าอังวะทราบทุกประการ พระเจ้าอังวะได้ทราบก็ครั่นครามกองทัพไทย ไม่ได้คิดจะยกลงไปตีกรุงศรีอยุธยาอีกต่อไป เกิดลมพายุ ใหญ่ พัดต้นไม้ยืนต้น หักโค่นล้มไปเป็นอันมาก และยอดฉัตรพระเจดีย์ล่างกุ้ง ก็เอ็นไปอีก พระเจ้านันตยะสิ้นพระชน พระราชบุตร พระเจ้าเทิมอีกองค์หนึ่งเป็นน้องของพระเจ้านันตยะ คือมังรายกยอซอง ได้ครองราชสมบัติ ในเมืองอังวะ ในศักราช หนึ่งพันยี่สิบสาม ปี เวลาบ่ายสี่โมง เกิดแผ่นดินไหว ฉัตรยอดพระเจดีย์ร่างกุ้ง ก็ตกลงมาข้างทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระเจ้ามังรายกยอซอง ได้ทราบเหตุดังนั้น ก็จึงตรัสถามโหรทั้งปวง ก็ทูลทำนายกันว่า ปีหน้าจะเกิดศึกในประเทศพม่ารามัน และซึ่งฉัตรยอดพระมหาเจดีย์ ตกลงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นั้น เพราะลมร้ายมันพัดมาตั้งแต่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เห็นว่าข้าศึก จะมาแต่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระเจ้าอังวะได้ทรงฟังดังนั้นก็ไม่สบายพระทัย จึงตรัสสั่งให้เอา ฉัตร ยอดพระเจดีย์ ขึ้นไปซ่อมแซมไว้อย่างเก่าที่เมืองอังวะ พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้ทรงทราบข่าว อันที่ขุนนางรามันทั้งหลายในเมืองโมตมะ คือเมืองจิตตกองเมืองสตอง บอกว่าเข้าไป บัดนี้พระเจ้าอังวะองค์ก่อนนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว พระอนุชาเพิ่งได้สมบัติใหม่ หัวเมืองมอญทั้งปวงก็ชวนกันแข็งเมืองขึ้น ขอให้กองทัพ กรุงศรีอยุธยา ยกออกมาเถิด พวกรามันทั้งปวงจะช่วยเป็นกำลัง พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจึงจัดกองทัพเป็นสองฝ่าย ให้เจ้าพระยาโกษาเสนาบดีเป็นแม่ทัพ ยกไปทางด่านพระเจดีย์สามองค์ และเมื่อไปตั้งที่เมืองมอตมะทัพหนึ่ง และให้พระยากำแพงเพชรเป็นแม่ทัพ ยกไปทาง ด่านบ้านละแหง ไปบรรจบกันที่เมืองมอตมะเป็นทัพหนึ่ง ให้พระยาศรีหราชเดโช ขึ้นไปณที่เมืองเชียงใหม่ เกณฑ์พวกลาวเชียงใหม่เมืองลำพูน เมืองนครเข้ากองทัพ ยกออกไป ข้างด่านเชียงใหม่ ให้ถึงเมืองจิตตะกอง